สวัสดีครับ วันนี้เราเอารถ เป็นรถครอบครัวมาให้ดูอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นรถ ตัวรุ่นประหยัด เป็นรถเจ็ดที่นั่ง MU-X หนึ่งจุดเก้า Active เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้สีขาว มาให้ดู รุ่นนี้รุ่น Active จะมีสีให้เลือกสองสี มีสีขาวกับสีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า โฉม สองพันยี่สิบสอง MU-X รุ่น Active มีอะไรเพิ่มเติมโดดเด่นบ้าง เรามาดูกระจังหน้า กระจังหน้าโฉม สองพันยี่สิบสอง จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้เรามาดูที่ ข้างในศูนย์เลยนะครับ รถจอดอยู่ในนี้เราก็มีโอกาสได้มาสัมผัส เราก็เอามาให้ลูกค้าได้ชมกันว่าตัว Active โดดเด่นสวยงาม แล้วราคาอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนะครับ ไฟหน้า ไฟหน้าเป็นแบบนี้นะครับ กระจังหน้าโฉม สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมกับโลโก้ อีซูซุ สีเงิน โครงล้อกลมกลืนกับตัวรถนะครับ ลายแม็กจะเป็นขอบ สิบเจ็ด ลายนี้นะครับ ช่วงล่างอิสระปีกนก สองชั้นมาพร้อมกับคอยคอยสปริงและกันโคลง ยางก็ เป็นยางของ อ่า คันนี้เป็นของดันลอปนะครับ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรก ด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกเหมือนกัน ไฟเลี้ยวขึ้นที่ตัวรถด้านข้างนะครับ มีเส้นสายขึ้นมา กระจกมองข้างจะเป็นสีดำ รุ่น Active สีดำแบบนี้เลย ขนาดใหญ่ออกแบบตามหลัก แอโรไดนามิก ลดแรงเสียดทาน ด้านข้างประตู มีเส้นสายขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็บันไดข้าง ขนาดใหญ่ มีเส้นตามยาวกันลื่น อ่า คันนี้ใส่กันสาดให้ด้วยนะครับ รุ่น Active ถังน้ำมัน แปดสิบ ลิตร นะครับ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังล้อนะครับ ก็จะเป็นดิสเบรก คัสซีขนาดใหญ่นะครับ ไฟท้าย เป็นเส้น แอล อี ดี ขึ้นมานะครับ ฝาท้ายตัวนี้ นะครับ เปิดเบาๆก็ได้นะครับ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ ข้างหน้า ข้างหลังนี่ใส่ของได้เยอะเลยนะครับ ใส่ของได้ด้วยนะครับ มีไล่ฝ้าด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ เวลา ใช้ก็กดลงไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ของเราอยู่ อีซูซุ กรุงเทพเซลนะครับ ด้านท้ายก็มีคำว่า MU-X ด้วยนะครับ แล้วก็โลโก้ อีซูซุ สีเงินด้านท้าย ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มีสปอยเลอร์ด้วย Active มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้เรียบร้อย นี่ครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้างในด้านหน้ากัน ฝั่งคนขับนะครับ พวงมาลัย เป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่มี multifunction นะครับ แต่เราสามารถใส่เพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ multifunction พวงมาลัยสามารถใส่เพิ่มได้เร่งลดเสียง จอเป็นแบบนี้นะครับ จะเอาจอขนาดเก้านิ้วก็ใส่ได้นะครับ เรามี บริการใส่ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ หน้าจอเป็น เอ็ม ไอ ดี เป็นแบบมาตรฐาน รุ่น Active นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ อบนั่งกระชับนะครับ นั่งสบายนะครับ นิ่มด้วยนะครับ เบาะผ้า แผงประตู กุด้วยผ้า นะครับ แบบนุ่มๆนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับกระจกมองข้าง เป็นแบบนี้นะครับ อ่า หน้าคอนโซลด้านหน้าเดินได้ขาวด้วย ไฟส่องแผนที่นะครับ มีบนหลังคาให้นะครับ อ่า ที่บังแดด เป็นแบบนี้เลยครับ หลังคาจะเป็นสีนี้นะครับ หลังคาห้องข้างในห้องโดยสารจะเป็นสีนี้นะครับ สีสีออกเทาๆหน่อยนะครับ ข้างในกว้างนะครับ นั่งสบายแบบนี้เลย อ่า ตัวนี้มีปุ่มปรับ ปรับระดับไฟด้วยได้ถึงสี่ระดับเลยนะครับ สมมุติเรานั่งกันเยอะๆ หน้าเชิดขึ้นมานี่ รบกวนรถตรงข้ามนี่เราสามารถที่จะ ปรับระดับไฟให้ต่ำลงมาได้นะครับ กุญแจเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย กุญแจใช้บิดสตาร์ทเอา ส่วนเกียร์หัวเกียร์ออโต้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า หัวเกียร์เป็นแบบนี้ จับกระชับมือนะครับหก speed สามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วย ปุ่มปรับแอร์จะเป็นปุ่มบิดเอา เป็นสามปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็นบอกทิศทางลม ปุ่มที่สอง อันนี้ก็จะเป็นพัดลม ปุ่มที่สามก็คือน้ำยาแอร์นะครับ น้ำยาความเย็น มีสามปุ่มให้เลือกเลยนะครับ เบรกก็จะเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ เราให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ได้เบรกมือไฟฟ้าด้วย ตั้งแต่เริ่มรุ่น Active เลย แล้วก็มี auto brake hold ด้วยนะครับ เวลาเราติดรถนานๆนี่เราสามารถปล่อยคันเร่งได้เลยนะครับ ปล่อยเบรกนะครับ ปล่อยเบรกได้เลย พอเราจะออกตัวเราก็เติมคันเร่งนะครับรถก็ไปด้านหน้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกไปตลอดเวลา สะดวกสบายนะครับ ตัวนี้กว้างด้วยนั่งสบายนะครับ ยังไงสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงใน YouTube เรื่อยๆนะครับ เป็นประจำ มีรถต่างๆหลายรุ่นหลายสีนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูกันใน YouTube ของสมหมายอีซูซุอยู่ที่อีซูซุกรุงเทพเซลล์สาขาศรีนครินทร์ ราคาค่าตัวรถรุ่น MU-X Active หนึ่งจุดเก้า Ddi Auto คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่ม หมื่นสองพัน ยังไงก็เข้ามาดูรถที่โชว์รูมได้นะครับ อยู่ที่โชว์รูมทุกวัน สอบถามได้ ในเพจก็มีนะครับ ใน TikTok นะครับ ใน YouTube ทุกช่องทางไงก็ก็พยายามให้ลูกค้าได้สัมผัสรถนะครับ ทุกรุ่น จะได้ตัดสินใจได้ว่าจะรุ่นไหนดีนะครับ เหมาะกับเรานะครับ แต่ถ้าจะออปชั่นมากกว่านี้ก็จะเป็นรุ่นเริ่มขึ้นมาก็จะเป็นรุ่น Luxury Elegant แล้วก็ Ultimate นะครับ เราก็จะลงให้ลูกค้าดูเรื่อยๆเป็นประจำ แต่รุ่นนี้สามารถเอาไปเปลี่ยนล้อได้นะครับ เปลี่ยนล้อก็สวยนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนกระจกมองข้างพับไฟฟ้าก็ได้นะครับ เราก็มีบริการให้ลูกค้า หรือว่าตัวมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราสามารถดูแลให้ท่านหรือจอจะเอาจอนะครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับ ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะดูแลลูกค้าแต่ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ก็เข้ามาคุยกันนะครับ คันนี้สวยมากๆเลยนะครับ ลูกค้าก็เตรียมรถให้ลูกค้า ข้างในกว้างนะครับ ตัวนี้ตอนสองยังไม่พาลูกค้าไปดูเลยเดี๋ยวขอดูตอนสองก่อนนะครับ ตอนสองกว้างขนาดไหนรุ่นลูกค้าสสนใจเยอะนะครับ ราคาอยู่ที่ล้านหนึ่งหนึ่งกว่ากว่านิดนึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับ นี่ตอนสองนั่งสบายเลยนะครับ มีไฟมีไฟฉุกสำรองด้วยนะครับ ตอนสองนะครับ ข้างบนหลังคาก็จะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับ ตอนสามก็ body เดียวกันกับตัวรุ่นตัวท็อปเลย body เดียวกันเลยนะครับ แต่ออปชันก็จะต่างกัน แล้วก็แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกชอบนะครับ ถ้าเราจะเอาออปชันมากกว่านี้ก็สอบถามได้เริ่มเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นรุ่น Luxury นะครับ แล้ว Elegant แล้วก็ Ultimate เพิ่มขึ้นมานะครับ อยากได้รถสวยๆอย่างนี้เป็นรถครอบครัวนะครับ สอบถามเข้ามาได้วันนี้เราก็เอารถรุ่น MU-X Active หนึ่งจุดเก้า Ddi Auto สีขาวมุกคันนี้มาให้ดูนะครับ ยังไงก็ติดตามใน YouTube เรื่อยๆนะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ข้อมูลบางอย่างไม่ครบถ้วนหรือว่ายังไงไม่ถูกต้องยังไงก็นะครับ ยินดีน้อมรับคำติชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมสมหมายสุนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ดูใน YouTube ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ